สวัสดีครับ ผมแมน ตอนนี้คุณกำลังรับชม manfit อยู่นะครับผม สวัสดีครับ ผมแมนนะครับผมอายุ 24 ปีนะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ มาร่วม challenge ไปกับผมนะครับ ร่วมฟิตหุ่นไปกับผม ในระยะเวลา 30 วัน challenge นะครับผม คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ในการออกกำลังกายนะครับ หรือใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างร่างกายของตัวเองนะครับผม ใครที่แบบว่าคิดอยากจะเปลี่ยนหุ่นมานานแล้ว แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง จะกินยังไงหรือตารางออกกำลังกายแบบไหนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับวิธีการนะครับ การออกกำลังกายนะครับ และก็การกินแบบคร่าวๆนะครับผมและตารางการออกกำลังกายแบบคร่าวๆให้ เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมรับฟังนะครับผมและคลิปนี้นะครับ ผมทำเพื่ออยากจะเปลี่ยนแปลงหุ่นของตัวเองไปด้วยนะครับผม และเพื่อนๆนะครับผมคนไหนที่อยากจะร่วม challenge นะครับ ก็อยากให้ลองนะครับถ่ายรูป before after นะครับหรือรูปก่อนและหลัง ทำ challenge ไว้ด้วยนะครับผมเผื่อไว้เอาไว้ดูว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนนะครับผมใครที่สะดวกอัดคลิปวิดีโอก็อัดเก็บไว้นะครับ อัดรูปร่างของเราไว้นะครับผมแล้วเราไปดูอีกทีหนึ่งเมื่อปลายเดือนมีนานะครับ 64 จะรู้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับผม ใครที่สะดวกถ่ายรูปก็ถ่ายรูปนะครับผม เก็บเป็นภาพความทรงจำไว้นะครับและสำหรับใครที่นะครับรู้สึกว่าบางทีนะครับ บางทีเราตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยอย่างเช่นการเปลี่ยนหุ่นเปลี่ยนรูปร่างเนี่ยเราตั้งใจกับตัวเอง แต่บางทีเฮ้ย เราก็ไม่ได้บอกใครนะ แล้วเราก็ตั้งใจแล้วเราก็ท้อแล้วเราก็เลิกไป ผมอยากลองให้ไอเดียดูนะครับ มันเป็นเทคนิคหนึ่งของผมที่ผมใช้แล้วรู้สึกว่าได้ผลมากๆนะครับ กับการ เปลี่ยนแปลงตัวเองหรือการ challenge นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคย อวบๆนะครับ หรือบวมๆลงพุงมาก่อนนะครับ อันนี้คือรูปตอนสมัยก่อนของผมนะ และทุกครั้งที่ผม จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับ หรือจะ challenge นะครับตัวเองทุกครั้งนะครับ ผมจะชอบอัดคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ลงสื่อสาธารณะนะครับ เช่นโซเชียลมีเดียนะครับ Facebook ส่วนตัวนะครับ หรือลงคลิปนะครับใน YouTube แบบนี้นะครับ ผมก็จะชอบลงและเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนว่าเป็นการสัญญากับคนอื่นๆนะครับ ว่าเฮ้ยเราจะทำจุดๆๆให้ได้นะ เราจะลดน้ำหนักให้ได้นะ หรือเราจะเพิ่มกล้ามลดไขมันสร้างซิกแพคให้ได้นะ อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราทำได้แล้วนะครับ เราก็จะรู้สึกภูมิใจนะครับ ถึงผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้มาก แต่ผมเชื่อได้ว่า มันจะมีผลลัพธ์ไม่มากก็น้อยนะครับ อันนี้ผมพูดไว้เผื่อเป็นแนวทางให้สำหรับที่ใครๆนะครับ อยากเอาไปลองปรับใช้ดูนะครับ วิธีการสัญญากับคนอื่นๆนะครับผมไม่ใช่แค่สัญญากับตัวเองนะครับ บางครั้งการสัญญากับตัวเอง บางทีมันก็สู้อยู่กับแค่ตัวเองนะครับ คนอื่นนะครับก็ไม่ได้รู้ด้วยกับเรา เราก็สู้คนเดียวของเรา และก็ท้อคนเดียวของเราแล้วก็เลิกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับผมผมคิดว่าเฮ้ยเราลองประกาศให้คนรู้ไปเลยนะครับ ประกาศเป้าหมายเลยว่าเราจะทำจุดๆๆจุดๆนะครับ ให้สำเร็จนะครับ ถึงเราจะทำไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้เราทำอย่างเต็มที่นะครับ เต็มที่เต็มกำลังของเราแล้ว อันนี้ผมว่ายังไงก็เห็นผลลัพธ์แน่นอนครับผม เพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูนะครับ วิธีคิดแบบนี้นะครับ โอเค ผมก็จะมาพูดนะครับ ว่าผมออกกำลังกายยังไงนะครับ ตารางออกกำลังกายของผมเป็นแบบไหนนะครับ และผมออกกำลังกายประเภทใดบ้างนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะนำไปประยุกต์ใช้นะครับ กับตารางการออกกำลังกายของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องออกกำลังกายตามผมก็ได้นะครับ แต่ว่านะครับสามารถไปประยุกต์ใช้หรือ adapt ใช้ตามนะครับ ความชอบความถนัดของเพื่อนๆก็ได้นะครับ ผมจะเป็นคนที่ออกกำลังกายสาย body weight นะครับ สาย body weight ก็คือการใช้น้ำหนักของร่างกายในการออกกำลังกายนะครับ เช่น ดึงข้อวิดพื้นนะครับ หรือ sit up เป็นต้นนะครับผม หรือลุกนั่งอะไรประมาณนี้นะครับ การออกกำลังกายของผมนะครับ ผมก็จะฝึกนะครับ ใน 1 อาทิตย์ผมก็จะฝึกเป็น นะครับ เป็นวันเล่นอก วันเล่นหน้าอก วันเล่นหัวไหล่ วันเล่นหลัง และวันเล่นขาอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถลองไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ วันเล่นอกก็อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่น ดันพื้นนะครับ หรือใครที่เข้ายิมก็อาจจะเป็น bench press นะครับ ยกเหล็กนะครับ นะครับ หรือวันเล่นนะครับหลัง วันเล่นหลังก็อาจจะเป็น วันนะครับที่ดึงข้อนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับ หรือวันเล่นหัวไหล่ก็อาจจะเป็น pike push up นะครับ หรือการวิดพื้นแบบหัวไหล่นะครับ แล้ววันเล่นขาก็อาจจะเป็น ลุกนั่งนะครับ ธรรมดานะครับผม ตารางคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นอย่างเช่นนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆสามารถไปประยุกต์ปรับใช้ตามเทคนิคของแต่ละบุคคลได้เลยนะครับผม อันนี้ผมขอพูดนะครับ เจาะไปถึงคนที่แบบ มือใหม่จริงๆนะครับ ใครที่เป็นมือโปรแล้วหรือ ฝึกมาได้สักพักแล้วผมต้องขออภัยนะครับ ถ้าผมมาพูดซ้ำอีกรอบนึงก็นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นตารางการออกกำลังกายก็อย่างเช่นวันจันทร์นะครับ เล่นอกไปแล้วใช่ไหมครับ วันอังคารอาจจะพักก็ได้นะครับ และวันพุธนะครับมาเล่นหลังนะครับ ฝึกกล้ามเนื้อหลัง และก็ วันพฤหัสก็พักนะครับ แล้ววันศุกร์ก็มาฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่อะไรเงี้ย แล้ววันเสาร์เราก็พักนะครับ แล้ววันอาทิตย์เราก็มาฝึกกล้ามเนื้อขาอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือใครจะฝึก จันทร์อังคารนะครับ ออกกำลังกายจันทร์อังคารและพุธพัก พฤหัสนะครับ ออกกำลังกายอีกวันศุกร์พัก เสาร์อาทิตย์ออกกำลังกายแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับว่า ชอบออกกำลังกายประเภทไหนแนวไหนนะครับ ผมไม่จำกัดนะครับผม วันไหนที่เล่นขาเนี่ย อันนี้ผมย้ำเลยนะครับ ใครที่อยากหุ่นดีพลาดไม่ได้นะครับ การเล่นขา ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ติดนิสัยและไม่ชอบการเล่นกล้ามเนื้อขามากๆเลยนะครับ เพราะเวลาเล่นทีไรแล้วรู้สึกทรมาน รู้สึกไม่ชอบ ผมก็เลยไม่เล่นนะครับ แต่ความคิดนั้นมันก็ผมว่ามันไม่ดีเลยนะครับ มันทำให้กล้ามเนื้อเราพัฒนาช้า ลดไขมันได้ช้านะครับผม ใครที่อยากหุ่นดีบอกเลยว่า ห้ามนะครับ ห้ามไม่เล่นขานะครับผม ต้องเล่นขานะ อย่างเช่นลุกนั่งนะครับ นี่อะไรอย่างเงี้ย ลองไปฝึกกันดูนะครับ แล้วก็การกินของผม ผมก็กินธรรมดาเลยครับ 3 มื้อธรรมดา อันนี้ผมพูดเป็นแนวทางสำหรับคนที่ไม่รู้จะกินแบบไหนนะครับ ผมพูดแบบว่าเพื่อนๆสามารถไปประยุกต์ทำตามได้ง่ายๆนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่กินข้าวธรรมดาเลย 3 มื้อนะครับ เช้ากลางวันเย็นนะครับผม แล้วก็กินทุกอย่างนะครับที่ขวางหน้านะครับ แต่วงเล็บนิดนึงนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากเห็นหน้าท้องนะครับ อยากเห็นซิกแพคหรืออยากหุ่นดีนะครับ ผมวงเล็บไว้เลยว่า ควรจะลดนะครับ การลดก็คือกินให้น้อยลง ไม่ใช่การอด นะครับ หรืองด อดหรืองดก็คือไม่กินเลยใช่ไหมครับ แต่การลดก็คือการกินปริมาณที่น้อยลงนะครับ อย่างเช่น กินของทอดให้น้อยลงนะครับผม กินของมันให้น้อยลง ของหวานให้น้อยลงแบบเนี้ย เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำให้เห็นกล้ามเนื้อซิกแพคได้ง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมเลยนะครับผม และนะครับ การกินข้าวของผม ผมกินทุกอย่างอย่างที่บอกไปใช่ไหมครับ แต่ของอะไรที่แบบว่า รู้สึกว่าอันนี้ผมให้ไอเดียนะ สมมติว่าเพื่อนๆลองคิดดูว่าสิ่งที่เพื่อนๆจะกินน่ะ มันได้ประโยชน์ไหม ถ้ามันเป็นประโยชน์และได้ประโยชน์เพื่อนๆก็กินไปเลยครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าสิ่งที่เราจะกินเข้าไปน่ะ มันไม่ได้ประโยชน์รู้สึกว่ามันไม่ได้ให้คุณค่าอะไรกับร่างกายเลย ถ้าเราอยากกินเราก็กินได้แต่กินให้น้อยๆนะครับ หรือไม่กินเลยจะดีกว่านะครับผมกินของที่มีประโยชน์นะครับ อย่างเช่นถ้าเป็น อย่างเช่นนะผมยกตัวอย่าง เป็นพะแนงนะครับพะแนงมันเป็นกะทิใช่ไหมครับมันมีหมู ผมก็อาจจะตักแต่หมูใส่น้ำนิดหน่อยนอกนั้นน้ำกะทิเราก็อาจจะไม่กินเยอะมากอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากลองไป ทำตามได้นะครับ ก็คลิปนี้ผมไม่มีอะไรมากนะครับแค่อยากจะมาเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาฟิตหุ่นไปด้วยกันนะครับผมเราจะมาหุ่นดีไปด้วยกันก่อนสงกรานต์นะครับเพื่อนๆก่อนปีใหม่ด้วยนะครับในปี 64 นี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ติดขัดตรงไหนนะครับหรือสงสัยตรงไหนสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมหรือพิมพ์เข้ามาในแฟนเพจ Facebook หรือ Facebook ส่วนตัวผมก็ได้ใน IG ผมก็ได้หรือใน TikTok ผมก็ได้นะครับมาร่วมพูดคุยกันนะครับและสำหรับใครที่อยากจะร่วม challenge ใน 1 เดือนนี้นะครับต้นเดือนมีนาถึงนะครับปลายเดือนมีนานี้นะครับ64นะครับ อยากให้เพื่อนคอมเมนต์ให้หน่อยครับว่าเข้าร่วมครับเข้าร่วมครับนะครับการเข้าร่วม challenge นี้ไม่ได้เสียอะไรนะครับเสียอย่างเดียวก็คือเสียเหงื่อนะครับผม <laughs> โอเคเรามาร่วม challenge กันนะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอยากจะ challenge เพื่อนนะครับอยากจะให้ช่วยให้เพื่อนหุ่นดีด้วยรบกวนแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนคนนั้นด้วยนะครับผมและใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆใหม่ๆนะครับผม ผมก็ นะครับอัปเดตคลิปดีๆสนุกๆไว้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆสามารถกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เลยนะครับไม่รู้จะออกกำลังกายแบบไหนนะครับผมก็ได้ทิ้งลิงก์นะครับการออกกำลังกายแบบ full body หรือการออกกำลังกายแบบทั่วร่างกายครบทุกส่วนนะครับง่ายๆในเวลาสั้นๆไว้ให้แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถกดชมได้เลยนะครับที่ด้านบนมุมขวาบนนะครับผม หรือแล้วผมก็ใส่ลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันนะครับเพื่อนๆมีอะไรก็มาพูดคุยกันได้ตลอดนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ manfit อยู่บ้านก็ฟิตได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย